เกรแฮม พ็อตเตอร์ผิดที่ผิดเวลา การทำงานในทุกอาชีพแน่นอนว่าทุกคนต้องมีเป้าหมาย อยากพัฒนาตัวเอง อยากเลื่อนขั้น อยากเปลี่ยนตำแหน่ง มีรายได้ที่ดี และประสบความสำเร็จกันทั้งนั้น ไม่เว้นแม้กระทั่งโลกของฟุตบอล จากนักเตะดาวรุ่ง ปรับปรุงฝีเท้า สร้างชื่อให้กับตัวเอง ย้ายไปอยู่ทีมใหญ่ ก้าวไปติดทีมชาติ และคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุด เพื่อเป็นเกียรติประวัติของตัวเองงานคุมทีมข้างสนามก็เฉกเช่นเดียวกัน เข้าอบรมวิชาชีพโค้ชเริ่มคุมทีมเยาวชน บางคนเลือกไปฝึกปรือวิชากับทีมในลีกรอง บางคนยอมเป็นผู้ช่วยก่อนเพื่อหาความรู้ แต่สุดท้ายก็อยากจะพิสูจน์ฝีมือตัวเองกับทีมใหญ่ เกรแฮม พ็อตเตอร์ก็เป็นหนึ่งคนที่มีเส้นทางแบบนั้นการไม่มีแต้มต่อจากการเป็นอดีตนักเตะชื่อดังทำให้เจ้าตัวต้องเริ่มต้นจากศูนย์แถมต้องไปหาโอกาสไกลถึงประเทศสวีเดน ความสำเร็จแบบก้าวกระโดดของออสเตอร์ซุนที่ขึ้นชั้นมาเล่นในลีกสูงสุด แถมไปไกลถึงเล่นฟุตบอลยุโรปอย่างยูโรปาลีกกลายเป็นใบเบิกทางชั้นดีให้กุนซือวัย 47 ปีได้กลับมาทำงานในดินแดนบ้านเกิด พ็อตเตอร์ต่อยอดตัวเองได้ดี คุมสวอนซีในเดอะแชมเปี้ยนชิพแบบมีสไตล์ ก่อนย้ายมาเป็นนายใหญ่ของไบรตันในพรีเมียร์ลีกก็ได้รับคำชมอย่างมากจากแนวทางการเล่นที่น่าประทับใจ กราฟการทำงานมีแต่พุ่งขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อทีมใหญ่อย่างเชลซีส่งเทียบเชิญมาให้ถึงบ้าน โอกาสได้คุมทีมใหญ่ไม่ได้มากันง่ายๆ บวกกับค่าเหนื่อยระดับมหาศาลด้วยข้อเสนอระดับนี้ที่ทั้งชีวิตอาจมีมาแค่ครั้งเดียวแน่นอนว่าพ็อตเตอร์ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ลง อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันผิดที่ผิดเวลา การมาคุมเชลซีในยุคเปลี่ยนผ่านมันคือโจทย์ที่ยากมากๆ เจ้าของทีมเปลี่ยน บอร์ดบริหารทีมเปลี่ยน ทุกคนต่างต้องเริ่มต้นเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน การเอาชนะใจแฟนบอลสิงห์บลูก็ไม่ง่าย ความสำเร็จที่เสี่ยหมีโรมันอบราโมวิชสร้างไว้อย่างมากมาย มันทำให้เชลซีมีวัฒนธรรมของการเสพติดชัยชนะ ต้องการผลงานที่ดีอยู่เสมอ มาตรฐานที่โทมัสทูเคิลก็เป็นกำแพงที่สูงปรี๊ดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้าชิง FA คัพการถูกปลดออกจากตำแหน่งครั้งนี้อาจไม่เกี่ยวกับผลงานในสนาม แต่มันคือการล้างบางของท็อดด์ โบห์ลี่เจ้าของใหม่มากกว่า ที่ผ่านมาพ็อตเตอร์อยู่กับทีมที่แทบจะไม่มีแรงกดดันเลยออสเตอร์ซุน สวอนซี และไบรตันไม่ได้คาดหวังที่จะต้องชนะทุกเกม ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องมีแชมป์ทุกปี เขามีเวลาเล่นแร่แปรธาตุได้อย่างเต็มที่ แต่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มันไม่ใช่ คุณอยากสร้างรากฐาน คุณอยากสร้างอนาคต แต่คุณก็ต้องสร้างความสำเร็จในปัจจุบันด้วย ซึ่งตรงนี้พ็อตเตอร์สอบตกจริงๆ ตลอดระยะเวลา 7 เดือน คุมทีมไป 31 นัด ชนะ 12 เสมอ 8 และแพ้ถึง 11 นัด เป็นกุนซือที่มีค่าเฉลี่ยเก็บแต้มต่อเกมในพรีเมียร์ลีกแค่ 1.27 คะแนน เท่ากับเกล็นฮอดเดนห่วยที่สุดในประวัติศาสตร์ของผู้จัดการทีมเชลซี นับเฉพาะผู้จัดการทีมที่คุมทีมอย่างน้อย 20 นัด พ็อตเตอร์ต้องโทษตัวเอง คุมทีมใหญ่แต่ทำผลงานแบบนี้ยังไงก็อยู่ยาก แต่มองอีกมุมก็น่าเห็นใจไม่น้อย โดยเฉพาะเรื่องการเสริมทัพที่ซีซั่นนี้เชลซีบ้าคลั่งมากๆ 2 ตลาดทุ่มไปเกือบ 600 ล้านปอนด์ทว่านักเตะที่ได้มาก็ดูไม่เข้าเป้าเลย ตูเก๋าอย่างฮาริมสเตอร์ริง คาลิดูคูลิบาลี และปีแอร์เอมิลิกโอบาเมยองทำผลงานแย่กว่าที่คิด เดือนมกราคมก็กวาดมาแต่ดาวรุ่ง มีสำเร็จรูปใช้งานได้เลยก็แค่เอนโซ เฟร์นันเดส คนเดียวเท่านั้น แฟนบอลอยากได้ความสำเร็จทันที แต่ทีมดันซื้อขายแต่ตัวอนาคต คนเป็นโค้ชเก่งแค่ไหนก็ทำทีมยาก การแยกทางครั้งนี้นับเป็นบทเรียนสำคัญของทั้งสองฝ่าย ท็อดด์ โบลี่น่าจะเข้าใจวัฒนธรรมเชลซีมากขึ้น การเลือกโค้ชคนต่อไปจะมองแต่ระยะยาวอย่างเดียวไม่ได้ ผลงานระยะสั้นก็สำคัญไม่แพ้กัน ด้านพ็อตเตอร์แม้จะล้มเหลวกับเชลซี แต่ผลงานเก่าๆกับไบรตันเชื่อว่ายังขายได้อยู่ การไปคุมทีมที่แรงกดดันไม่มาก มีอิสระในการสร้างทีมน่าจะเหมาะกับเขามากกว่า อาทิเช่นเลสเตอร์ที่ต้องการเฮดโค้ชใหม่แทนที่แบรนเดน ลอดเจอร์ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลย เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง ถ้าผลงานดีโอกาสทองก็จะหวนมาเอง แต่คนนี้พ็อตเตอร์คงรู้แจ้งแล้วว่าการก้าวไปคุมเชลซีมันใหญ่เกินตัวเขาไปเยอะเลย